ทุกคน นี่ก็จะเป็นห้อง รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะเวลามาประชุมกินข้าว ห้องใหญ่นะ ห้องโถงใหญ่นะคะ ที่จะมีการสนทนาสัมมนาประชุม กินข้าวกินอะไรนะคะ คนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมข้างบนก็จะเป็นห้องเล็กห้องน้อยนะคะที่ มองลงมา เป็นห้องสัมมนานะคะ โต๊ะกินข้าวนะคะ ที่ประชุมนะ ห้องประชุมห้องกินข้าวห้องสัมมนา ที่จะพูดคุยกันนะคะ พูดคุย การบ้านการเมือง นะคะทุกคน โอ้ การถ่ายทำก็จะไม่ค่อย สะดวกนะ ข้างนอกก็มีลมนะคะ ข้างในก็มีคนนะคะ เราก็จะพากอะไรมากไม่ได้ ก็กลัวเขา เห็นไหมข้างบน ก็จะเหมือนระเบียงนะคะ ที่ มองลงมาได้นะคะ อืมสัมมนาห้องกินข้าว ตรงนี้ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเรา ได้ภาพไม่นิ่งนะคะ ก็ เก็บหมดก็จะเป็นร้อยๆคลิปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้อง กินข้าวเล็กนะคะ ก็เก็บเผื่อใครที่อ่านภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ ก็จะได้ ก็ดูไกลๆอีกนิดนะคะ ห้องสัมมนาค่ะทุกคน รวยมากนะคะ เจ้าเมืองที่สร้างปราสาทนี้ แต่ก็อย่างคลิปที่แล้วนะที่พี่นี่เล่าไปว่า ปราสาทยังไม่ทันเสร็จนะคะ ก็เกิดสงคราม เยอรมันก็มายึดปราสาทนี้นะคะ มาก่อสร้างต่อ พอเยอรมันแพ้ภัยแพ้สงครามนะคะ ก็คืนปราสาทนี้ให้กับฝรั่งเศสนะคะทุกคน ห้องแต่ละห้องก็จะถูกปิดนะ ห้องพักห้องนอนนะ ปราสาทก็จะเปิดให้เฉพาะที่ว่าให้เข้าได้นะ หรือว่าจะมีกลุ่มทัวร์ก็จะมากันเรื่อยๆนะ เป็นกลุ่มๆกลุ่มๆนะคะ ก็จะถ่ายมากไม่ได้นะคะ ก็จะเล่าเป็นพิธีพิธีนะคะ เพราะว่าเราถ่ายแล้วมันไปเร็วนะคะ มันหมุนตัวเร็วก็จะมีคนจะเข้ามาตรงจุดเราดูเราไปยืนเก็บภาพอะไรไม่ได้ เราจะไปเก็บภาพข้างนอกด้วยนะคะทุกคน แต่ยอมรับว่าปราสาทนี้สวยมากเลยนะ กว้างใหญ่มาก มีประวัติเยอะด้วยนะคะทุกคน